ดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาดูการผสมปูนครับผมนะสำหรับฉาบครับผมนะ ใช้ปูนยังไงครับพี่ใช้ปูนกี่ลูกยังไงครับ
ปูนลูกทรายทรายหก
ใช้ปูนหนึ่งลูกครับผมนะทรายหกปุนกี ซึ่งเป็นทรายเนียนครับผมนะ ใช้ทรายเนียนครับผมนะตัวนี้ครับผมนะ นี่กระบะหนึ่งใช้ครึ่งลูกใช่ไหมหรือว่าไง
ลูก
ลูกหนึ่งเลยเหรอ
ทรายหก
อ๋อ ทรายหกอ๋ออ๋อ
ปูนหนึ่ง
กระบะนี่กระบะใหญ่เลยนะแสดงว่าเนาะ
สูตรเหมือนกัน
ครับผมก็ใช้ยังไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำเนาะคนไปคนมาก่อนเนาะ
คนแล้วใส่น้ำ
มาคนให้เสร็จก่อน
เสร็จแล้ว
คนคนให้ทั่วก่อนอันนี้ทั่วแล้ว พอคนทั่วแล้ว คนให้ทั่วแล้วใส่น้ำแช่น้ำประมาณสิบนาทีครับผมตัวนี้นะ นี่ผมคนสองกระบะเลยตัวนี้ครับผมนะดูครับผม ใช้ปูน ปูนผสมก่อและฉาบครับผมนะตาอินทรีย์ครับผมนะตัวนี้ครับผม น่าดูครับ คนครับผมแล้วก็ใส่น้ำแช่ประมาณสิบนาทีครับผมนะเป็นว่าใช้งานได้ครับผม พอแช่แช่สิบนาทีแล้วก็คนอีกรอบใช่ไหมเนี่ย
จ้ะให้เข้ากัน
อ๋อ คนให้มัน ครับผมคนเสร็จแล้วแช่น้ำประมาณสิบนาทีครับผมแล้วก็จะคนต่ออีกรอบนึงครับถึงจะใช้งานได้ครับผม